เสียงไก่ขันยามเช้า ดังท่ามกลางหมอกขาว แต่บ้านไม้เก่าของสายบัวกลับเงียบกว่าทุกวัน ความเงียบที่หนักจนเหมือนกดทับหัวใจ ใต้ผ้าห่มเก่าๆบนเสื่อฟาง ปอ ลูกชายวัยสิบสี่นอนนิ่ง ใบหน้าซีดเซียว ลมหายใจขาดหายตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ สายบัวนั่งข้างร่างลูก ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ทั้งคืน เธอเอื้อมมือแตะหน้าผากเย็นเฉียบ น้ำตาหยดลงบนแก้มของปอ ลูก แม่ขอโทษ เสียงสั่นเครือดังเบาๆ ในหัวของเธอมีแต่คำเดียว ต้องหาซื้อโลงให้ลูก ต่อให้ต้องยืมเงินทั้งหมู่บ้าน เธอสวมผ้าถุงเก่า ผูกผ้าขาวม้าพาดบ่า เดินออกจากบ้านอย่างเร่งรีบ ฟ้าสางแต่หมู่บ้านยังไม่ตื่นนัก เสียงสุนัขเห่าตามหลังเธอทุกก้าว บ้านแรกที่เธอไปคือบ้านป้าศรี ป้าศรี ปอไปแล้ว ฉันอยากได้โลงให้มัน ยืมเงินได้ไหม ป้าศรีชะงักก่อนถอนใจยาว พี่นิดเอ้ย ฉันมีไม่มาก เอาไปเท่านี้ก่อน มือสั่นๆยื่นธนบัตรยับให้ เธอยกมือไหว้ทั้งน้ำตา